เอขอไปดู shop ดิว่าเราอยากจะซื้อโยรุจริงๆเลยไหนขอเลื่อนไปดูสิโอเคเราเจอแล้วขอกดลงไปซื้อดิ โอ้ทำไมราคาแพงอย่างนี้เนี่ย ต้องร้านนี้เลย Lazy Shop บริการกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และรับกดเพชร map All Star แล้วก็กด game pass ของ Anime Fighter และรับฟาร์ม Blox Fruits และ King Legacy ใครสนใจก็อย่าลืมที่จะมาสนับสนุนร้านเขาด้วยนะครับผม ก่อนไปดูคลิปนี้ผมมีอะไรมาแนะนำทุกคนไม่อยากดู YouTube ที่แบบมีโฆษณาขึ้นใช่ไหมต้องแอปนี้เลย ขอแนะนำ PureTuber แอปที่มีหลายฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันที่แบบว่าเรากดพี่วิดีโอแล้วเราสามารถล็อกหน้าจอฟังวิดีโอชิวๆไม่ว่าจะเป็นการแบบฟังเพลง cover ของใครใครใครหลายๆคน หรือว่าแบบย่อหน้าจอแล้วเราก็ส่องเฟซไปแล้วเราก็เล่นเกมไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นแอปที่ดีมากๆเลยนะครับผมโหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store นะครับผม อย่างนี้เลยนะผมจะล็อกหน้าจอให้ดูนะครับผมเห็นไหมครับผมมันสามารถล็อกหน้าจอแล้วเราก็ยังฟังต่อได้เหมือนเดิม ก็โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะผมสำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับ โอเค งั้นเราก็ไปดูคลิปกันต่อเลย
ก็โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจากโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมทริปตอนเช้านี่ผมก็จะมานอนโรงแรมแบบ ไม่บอกดีกว่าเพราะว่าเขาไม่ใช่สปอนเซอร์อะไร ก็เช้านี้นะครับผมก็อากาศดีนะครับผม เป็นไงครับหล่อไหมครับหล่อขึ้นกว่าเดิมไหม งั้นเราก็ไปเจอกันสถานที่ต่อไปเลยนะครับผมไปกัน เย้ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรถตู้กันแล้วนะครับผมก็จะไปสถานที่ต่อไปเลยนะครับผมไปกัน โอเคนะครับผมก็ อยู่ที่เหมือนเดิมนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะคลิปจันทบุรี ถ้าจันทบุรีในคลิปนั้นน่าจะไม่มีนะครับผม ใจเย็น เพราะว่าตอนช่วงนั้นผมยังไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าเมลเต็มนะแต่ช่วงนี้แบบถ่ายได้หมดทุกอย่างแล้วไง ได้มีโอกาสได้มาถ่ายสักที ซึ่งวันนี้นะผมก็มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมเป็นโบสถ์คริสต์นะ ซึ่งผมก็เคยมารอบหนึ่งแล้วซึ่งแบบ บรรยากาศดีมากเลยจริงๆบรรยากาศดีมากครับ แนะนำ <laughs> ฮะ
ถ่ายรูปดาราหน่อย ได้ไหมอุ้มไหวไหม
ใช่เหรอดารา
ดาราท่านหนึ่ง
แต่ละท่านหนึ่ง ฮะ ไหนล่ะ
ดาราท่านหนึ่งชื่อปกป้องชื่อปกป้อง
ดาราท่านหนึ่งคือผมมองว่าซ่าน งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิวเลยนะครับผม
รี ตัวอาคารสร้างขึ้นจากการก่ออิฐและฉาบปูน มีรูปทรงทางสถาปัตยกรรม เรียกว่า มีหอแหลมถึงสองข้าง ตัวอาคารกว้าง 20 เมตร ยาว 60 เมตร ความสูงจากฐาน
โอเคนะครับผม
บริเวณด้านหน้าอาสนวิหาร
จะแอบถ่าย
มีอนุสาวรีย์พระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนตั้งอยู่
ดื้อ
ซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ของอาสนวิหารแห่ง
เดี๋ยวเราก็จะเอาดอกไม้นะครับผม ไปวางที่แท่นบูชานะครับผม บูชาพระแม่มารี
สวยมากเลยโฟกัสสวยจริง
นะ คือสักเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ๆสวยมากเลย
โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ไหนก็ไม่รู้นะครับผมเป็นคาเฟ่นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งที่นี่แบบสวยมากเลยนะนี่ดู คือแบบโคตรสวยจริงๆ คือแบบว่า มันเขียนว่ารัตนบุรีอะครับผมน้ำตกพลิ้วนะฮะซึ่งผมไม่เคยมานะอันนี้ครั้งแรกที่เคยมานะครับผม ก็ ยังร้อนเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิวกันเลยนะครับผม โอเคนะผมก็อยู่น้ำตกพลิ้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็ร้อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำตก คือแบบต้องระวังดีๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ลองสัมผัสดูนะฮะ คือแบบน่าเล่นมากๆแต่เขาไม่ให้เล่นนะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะว่ามันเล่นได้ไหมแต่ว่าไม่น่าได้ โอเคนะครับผมก็ได้ถ่ายรูปเรียบร้อยครับผมคือโคตรเหนื่อยมากๆเลยนะครับ อันนี้คือสามที่มีก็ไปถ่ายรูปกันนะครับผมถ่ายรูปหล่อๆผมก็จะต้องไปถ่ายรูปหล่อๆเหมือนกัน อยู่ที่นี่เก็บวิวอะไรไม่ เก็บแค่วิวพอเนาะ
มาถ่ายให้พี่หน่อย